สงกรานต์ปีนี้ทุกคนรู้สึกผิดหวังไหมที่ไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์ครับ ในวันนี้ ผม Mikura จะทำการมาเล่นน้ำสงกรานต์ใน Roblox นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปรับชมกันเลยครับ เฮ้ยยอดสวยครับกับผม Mikura นะครับ วันนี้ผมมาเล่นสงกรานต์ใน map City บางนานะครับ โดยผมไม่มี Robux เพราะฉะนั้นผม จะใช้ระบบแต่งตัวของ City บางนาครับ เรามาดูกันนะ โดยปีนี้เป็นปี 2022 ครับ ผมจะพยายามให้เสียงเพลงเบาที่สุดนะครับ จะขอลดเสียงครับ เพื่อเป็นการกันลิขสิทธิ์ ผมไม่อยากให้คลิปนี้บิน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาดูว่า ในแต่ละแมปสงกรานต์เป็นยังไงครับ ซิตี้บางนานี่เป็นแมปของคนไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ที่ description นะครับ เย่เย่ โอ้โห เย่ จัดไปเลยครับ มีคนขอเพลงกันด้วยครับ เยี่ยม อือฮึ แต่ผมขอรีบผมว่าแค่นี้ลิขสิทธิ์ผมน่าจะโดนหนักละ งั้นขอไป ดูจุดบ้างนะครับ ยืมขับได้ไหมครับ ตรงนี้ เล่นน้ำสักหน่อย เหมือนว่าตอนที่ผมเล่นแรกๆมันจะมีบั๊กหรืออะไรไม่รู้ครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นแป้ง อ๋อ อาหารครับ เป็นโฟมหรือเปล่า เซิร์ฟนี่มันบั๊กหรืออะไรครับ ทำไม ปืนฉีดน้ำมันล้นจังครับ พูดแล้วซื้อสักอันแล้วกัน ปืนฉีดน้ำไอรอนแมนแล้วกันฮะ ปะแป้งด้วย อะไรเนี่ย IAK อ๋อ เป็นเกมพาร์คครับ ในหมวดเกมพาร์คนี่มีของเยอะนะครับ พอดีผมก็ไม่ค่อยได้เล่น ผมเพิ่งมา เล่นได้ไม่นานตอนที่ได้ยินว่ามีนะครับ มีอีเวนต์ของ เป็นอีเวนต์งานบ้าน งาน วัดนะครับ แต่ตอนนั้นน่ะผม ไม่ค่อย ผมรู้จักได้ยินมาว่ามีอีเวนต์งานวัด อุ้ยมีคน ปะแป้งหน่อยครับ ปะแป้งเสร็จแล้วตามประเพณีราดน้ำครับ ปะแป้ง ราดน้ำ แล้วก็หนี บ้านอะไรน่าสงสัย โอ้คุณผีใช่ไหมนี่คง เป็น พี่ปอบโอ้ยเรากินตับ นี่ โอ้ย ผมก็ตาย ดีผมไม่รู้ว่าผมรอดมาได้ไงนะครับ เดี๋ยว มาได้ไงเนี่ยอย่าบอกนะว่าชุดโกโกวาก็ยังไม่รอด น้ำมือของผีปอบเนี่ย โอเคครับผมจะเจอที่หลบภัยนะฮะ ในการหนีออกไปครั้งนี้ผมต้อง เอาธูปดีนะผมมีธูป หนีมาลาดจนได้ที่ใช้ตรงนี้ทางใต้ดินนี่ ผมกลับมาแล้ว ผมมาครั้งนี้เพื่อปัดเป่าโคนผีปอบไว้ ผมว่าปัดเป่าไม่ได้ผมหนีเดี๋ยว หนีก่อน เอ้ย โอเคครับ เหมือนว่านี่น่าจะเป็นที่ปักตุงนะครับ ผมจะปักไว้สูงๆหน่อย อ๋อไม่ใช่ครับมันคือที่ขูดหวยมั้ง เมื่อกี้เป็น ผมไม่มีรถนะฮะ เพราะฉะนั้น ขอนั่งท้ายหน่อยครับ ไปด้วย หวยได้ไหม ผมลืมบอกไปครับ ในแบบนี้ ผมเลือกอาชีพเป็นดารา มาถึงตลาดจนได้ ผมเพิ่งสังเกตนะครับว่าด้านบนนั้นมันมี อุลตร้าแมว ผมขอลองมาที่คาเฟ่หน่อยแล้วกันครับ น้ำมะพร้าวครับ ซื้อของกินก่อน ไม่ผมคลิกไม่ติด ซื้อเสร็จผมก็จะกลับบ้าน พาเรือมาตั้งไกลเพื่อซื้อน้ำมะพร้าว ขออภัยครับ คลิปนี้ ขอแค่อย่างเดียว YouTube อย่าบินครับ ผมรู้มันติดลิขสิทธิ์เพลง แต่ ขอแค่อย่างเดียวคือ YouTube อย่าบินครับ งั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการไปแบบอื่นบ้างเลยนะครับ อยู่บางนามาตั้ง10 นาที
มันจนบ่มีสตังค์ถ้ามีแก่ใจมันคงบ่พอ